สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับในคอนเทนต์นี้นะคะแอดวานก็ไปเจอว่า netizen จีนเองเขาก็มีความสนใจเหมือนแอดวานเลยนะคะในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วนั่นก็คือหวานก็พูดถึงชีวิตที่มันบิดเบี้ยวของหลิวซางเช่นเดียวกัน ไปเจอมาที่จีนก็พูดเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่จีนเขาวิเคราะห์ว่าอย่างไรบ้างน่าสนใจดีค่ะอาจจะมี หลายส่วนเลยที่เพิ่มเติมจากที่หวานเคยได้พูดเอาไว้แล้วนะคะทางจีนนะคะเขาเริ่มต้นบอกว่าเรื่องนี้สำหรับงามบุปผาสกุณานั้นนะคะ on air มาก็ชนกับเรื่องตำนานรักนะคะสวรรค์จันทราค่ะก็ออกอากาศในเวลาเดียวกันนะคะคือคำว่าเวลาเดียวกันก็คือวันเดียวกันแต่ว่าสำหรับเวลาแบบชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คนละส่วนกันเพราะว่าทางด้านไอฉีอี้นั้น on air ช่วงกลางวันใช่ไหมคะส่วน เรื่องของคุณหยางจือนะคะงามบุปผาสกุณานั้น on air ช่วง prime time ประมาณ 2 ทุ่มนะคะของจีนก็กลายเป็นว่า2เรื่องนี้ต้องมาแข่งกันนะคะก็พยายามที่จะแย่งเรตติ้งกันนั่นเองค่ะในแง่ของข้อมูลนะคะทางจีนก็บอกว่าเรื่องของคุณหยางจือกับคุณหลี่เซียนนะคะก็คือความงามแห่งชาติเนี่ยหรือว่างามบุปผาสกุณาแหมเปลี่ยนชื่อให้เขา <laughs> คือเป็นชื่อติดชื่อในนิยายต้นฉบับนะคะงามบุปผาสกุณานั้นมีเรตติ้งที่ได้เปรียบนะคะกว่าทางตำนานรักสวรรค์จันทรานั่นเองค่ะครั้งนี้ก็ทำให้ทางแพลตฟอร์ม Mango TV นั้นนะคะก็เหมือนกับคว้าชัยชนะมาได้แล้วก็ทำผลกำไรมากเพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะละครบนแพลตฟอร์มนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักนะคะแล้วก็มักไม่ค่อยมีสาระแต่ว่าครั้งนี้มีเรื่องงามบุปผาสกุณามานะคะเป็นการผสมผสานองค์ประกอบที่สวยงามของจารีตวัฒนธรรมแล้วก็องค์ประกอบในสมัยราชวงศ์ถังที่สวยงามแล้วก็ยังแฝงไว้ด้วยคติข้อคิดที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะของเรื่องราวที่ผู้หญิงต้องทำงานหนักแล้วก็ต้องฝ่าฟันก้าวไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตนะคะผ่านจากการทำธุรกิจนั่นเองนะคะมาพูดถึงปัจจัยด้านสไตล์ประจำชาติกันก่อนตามคำกล่าวที่ว่าเมื่อใครคนหนึ่งมีชื่อเสียงเนี่ยเขาก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะทันทีนะคะที่เรื่องนี้ออกอากาศก็โดนถูกกล่าวหาว่าลอกเลียนแบบนะคะการแต่งหน้าเสื้อผ้าหน้าผมมาจากละครเรื่องอื่นแล้วก็ยังเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับเอาอิงประวัติศาสตร์ก็มีการพูดถึงประวัติศาสตร์นำมาเปรียบเทียบกันนะคะแล้วก็ตัวละครต่างๆในเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะเดินออกมาจากจิตรกรรมฝาผนังของราชวงศ์ถังในสมัยที่รุ่งเรืองค่ะซึ่งอันนี้ได้รับคำชมนะคะว่าเรื่องนี้ทำได้ดีแล้วมันก็สวยมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือทางจีนเขาก็บอกว่าคือมันจะไม่เหมือนกับลอกเลียนแบบมาจากเรื่องอื่นได้อย่างไรเพราะว่ามันก็เป็นราชวงศ์เดียวกันไงไอ้เรื่องที่เขาเปรียบเทียบมันก็มาจากราชวงศ์ถังเพราะฉะนั้นการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็การแต่งหน้าก็เลยเหมือนกันนั่นเองนะคะทีนี้ทางบล็อกเกอร์ก็บอกว่ามาพูดถึงนางเอกกันบ้างดีกว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะละครที่ นางเอกนะคะทำธุรกิจและประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตนั้นก็ มีออกมามากมาย แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามีไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็ได้เรตติ้งดีนะคะ ซึ่งเขาก็มาเทียบกับเรื่องม่านมุกม่านหยกของเจ้าลู่ซือด้วยนะ ซึ่งเรื่องนั้นก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วต่อมานะคะก็ข่าวของเจ้าลู่ซือที่ได้ถูกรายงานว่าถูกส่งตัวเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยโรคซึมเศร้า ซึ่งก็ทำให้เกิดความวุ่นวายอย่างมากนะคะ ในความคิดเห็นของประชาชนนะคะ แล้วก็ไปดูเรื่องม่านมุกม่านหยกกันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะนี่บล็อกเกอร์เขาเขียน แต่ว่าละครเรื่องนี้งามบุปผาสกุณานั้นแตกต่างออกไป อาจจะเป็นเพราะสไตล์นะคะของการเป็นละครจีน costume โบราณ ซึ่งมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีส่วนร่วมของนางเอกหยางจือนะคะ ซึ่งสู้ชีวิตมากๆในเรื่องนี้ ก็โดยสรุปก็คือละครเรื่องนี้ถือเป็นละครนะคะที่ดีที่สุดในบรรดาละครที่ออกอากาศในเวลาเดียวกันนะคะ นี่เป็นความคิดเห็นของบล็อกเกอร์จีนนะเพื่อนๆ หลังจากพูดถึงความสำเร็จโดยรวมของซีรีส์แล้ว เรามาพูดถึงการกำหนดลักษณะของตัวละครกันดีกว่า เหตุผลที่นางเอกมาถึงจุดสูงสุดในชีวิตของนางได้เนี่ยไม่ได้เกิดจากความพยายามของนางเองล้วนๆนะ แต่ว่าก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากเจียงซางหยางด้วย แต่อย่างไรก็ตามก็คือทั้งนางเอกแล้วก็พระเอกนั้นนะคะ ต่างก็มีเขาเรียกว่ามีมิตรภาพมีเป็นพันธมิตรกันนั่นเอง ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะที่มาเกี่ยวพันกับนางเอกก็คือหลิวซาง ซึ่งเป็นอดีตสามีของเหอเว่ยฟังนั่นเองค่ะเมื่อพูดถึงหลิวซางแล้วมันก็ยากที่จะตัดสินตัวละครตัวนี้จริงๆ เพราะว่าจะบอกว่าเขาเป็นคนดีเหรอ มันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเขานั้นนอกใจภรรยาเช่นเดียวกันเขาไม่ดูแลเหอมู่ตันในช่วงที่แต่งงานกันนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าหลิวซางคนนี้เป็นตัวละครที่เลวเหรอ มันก็บอกไม่ได้เต็มร้อย เพราะว่าเขาเองก็ยังคิดถึงนางเอกนะคะ อดีตเมีย หลังจากที่หย่าร้างกันไป แล้วก็ยังคอยช่วยเหลือนางเอกเท่าที่เขาจะช่วยได้ค่ะ โดยสรุปแล้วหลิวซางก็เป็นคนที่มีชีวิตที่บิดเบี้ยวไปนั่นเองอย่างมากเลยนะคะ นั่นก็คือเขาสรุปมาว่า1หลิวซางนั้นนะคะ ชอบแฟนเก่าเสมอ <laughs> จุดนี้จริงนะคะ ในตอนแรกเนาะในความเป็นจริงนั้น หากหลิวซางสามารถบริหารแบบการมีครอบครัวแต่งงานแล้วกับเหอเว่ยฟังได้อย่างสบายใจอย่างดีๆเนี่ย พวกเขาก็คงจะมีชีวิตที่ดีได้มากๆเลย ท้ายที่สุดแล้วต่อมาทั้งคู่อาจจะมีลูกด้วยกัน แล้วก็ได้พิสูจน์แล้วว่านางเอกของเรานั้นเป็นคนมีหัวทางการค้าเป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นหลิวซางได้เมียดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะหลิวซางไม่พอใจกับการแต่งงานของเขานะคะ ในครั้งแรกที่แต่งกับนางเอกเขากล่าวหาว่านางเอกนั้นมาจากครอบครัวพ่อค้าค่ะ ต่ำต้อยไม่คู่ควรกับเขาเลย ด้วยเหตุนี้เขาจึงรู้สึกดีชั่วขณะหนึ่งที่คือ รู้สึกคิดถึงแฟนเก่าอย่างหลี่โยเจิ้นนั่นเองนะคะ แต่แล้วในที่สุดนะคะ เมื่อเขาเห็นความดีของมู่ตันเนี่ยก็มันก็สายเกินไปแล้วค่ะ เขานั้นตามหาเธอแล้วก็รู้สึกเสียใจ แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วนั่นเองนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งที่หลิวซางไม่พอใจมู่ตันนางเอกก็คือเหมือนกับแบบเขาอะมีแฟนอยู่ในใจไงมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือหลี่โยเจิ้นแม้ว่าทั้งคู่จะเคยเป็นแฟนกันเมื่อหลายปีก่อน แต่ว่าหลี่โยเจิ้นนั้นต้องไปแต่งงานกับคนอื่นค่ะ แล้วก็กลับมาหาเขาในช่วงที่สามีของนางเสียชีวิตไปแล้วนะคะนางนั้นเดินทางกลับมานะคะ มาหาผู้ชายคนที่นางรักก็คือหลิวซาง แต่น่าเสียดายที่ความรู้สึก แล้วก็ทัศนคติของหลิวซางที่มีต่อหลี่โยเจิ้นนั้นเปลี่ยนไปแบบ 180 องศาเลยนะคะ เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาเองไม่สามารถจะทนต่อแรงกดดันจากโลกภายนอกได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามณจุดนี้พอไม่สามารถทนต่อแรงกดดัน แล้วก็การบีบบังคับได้ เขาก็ต้องมาแต่งงานกับหลี่โยเจิ้นอยู่ดีนะคะในความเป็นจริงแล้วหลิวซางยังคงหวังว่าเขานั้นนะคะจะสามารถคว้าทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ด้วยความพยายามของตัวเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามความสามารถของเขาก็ไม่สามารถรองรับความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ของเขาได้นะคะ ในที่สุดแล้วชีวิตเขาเนี่ยก็เหมือนใช้ชีวิตแบบกลายเป็นตัวตลกเลยค่ะประการที่2นะคะก็คือเมื่อความสามารถของหลิวซางไม่สอดคล้องกับความทะเยอทะยานของเขานะคะ และเขาก็ปฏิเสธที่จะคุกเข่ายอมแพ้ค่ะ ชีวิตเขาก็เลยต้องบิดเบี้ยวไปอย่างมากนะคะ หลังจากเลิกลากับนางเอกของพวกเราแล้วตระกูลหลิวก็อดใจรอไม่ไหวที่จะต้องส่งลูกชายคนนี้เนี่ยให้ได้เมียใหม่ โดยการแต่งงานกับหลี่โยเจิ้นนะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวของอ๋องหนิง ในตอนแรกนั้นนะคะ ทางด้านของเหล่าบรรดาประชาชนเองก็เกรงกลัวอำนาจของตระกูลหลี่แล้วก็พยายามเอาตระกูลหลิวแล้วก็เอาใจหลิวซางด้วย เพราะว่าหากหลิวซางนั้นสามารถคว้าโอกาสนี้ก็คือสามารถแต่งงานนะคะกับผู้หญิงซึ่งเป็นลูกสาวของอ๋องหนิงได้ ก็จะทำให้ตำแหน่งขุนนางของเขานั้นขึ้นแบบ พรืดๆเลยนะคะ ทีนี้บางทีโชคชะตาก็อาจจะแบบพาขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในราชสำนักได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในบทละครก็เขาปฏิเสธที่จะแต่งงานกับหลี่โหยเจิ้นซึ่งก็ทำให้เกิดความวุ่นวายเป็นอย่างมากเลยนะคะ หลิวซางเลยโดนคนแรกก็โดนลดตำแหน่งไปเลี้ยงหมาโนน แล้วก็การที่ตัวเขาเองประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไปนะคะ ก็ทำให้ไม่ถูกตาถูกใจเพื่อนร่วมงานค่ะหมั่นไส้นะคะ ก็เลยโดนกลั่นแกล้งแล้วก็รังแกอยู่เสมอ แล้วในขณะนั้นนะคะ ก็กลายเป็นว่าเขานั้นเหลือความเย่อหยิ่งเพียงเล็กน้อยในใจเขาแล้วเท่านั้น เขาคิดว่าเขาสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้ด้วยความสามารถของตัวเอง แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยความจริงอ่ะก็บอกเขาว่าถ้าไม่มีการปกป้องจากทางตระกูลหลี่ของอ๋องหนิงนะคะ เขาก็คงไม่มีอะไรแตกต่างไป จากมดตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ใครอยากจะบดขยี้มันให้ตาย ก็สามารถจะบดขยี้ได้เลยนะคะ ใครล่ะจะไปสนใจว่าคนผู้นี้จะมีอุดมคติและความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่แค่ไหน ที่มันอยู่ในใจของหลิวซางไม่มีใครแคร์นะคะ นี่ว่ากันว่าหลี่โยเจิ้นนั้นโหดร้ายมาก ถึงขนาดที่แบบหักขาของหลิวซาง แล้วก็บังคับให้เขานั้นอยู่เคียงข้างนางค่ะ ดังนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลิวซางจึงไม่สมควรได้รับความเห็นใจเนื่องจากว่าตัวแบบเขาอะเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นเองนั่นเอง โอ้โห ก็เอาเป็นว่านะคะบล็อกเกอร์จีนเขาก็วิเคราะห์ไว้ 2 ข้อใหญ่ๆนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีส่วนเนาะเหมือนกันแหละที่หวานได้เคยพูดไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ มีความคิดคล้ายๆกันก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าตัวละครตัวนี้เลวแบบ 100% หรือว่าเป็นตัวละครดีหรือเปล่า อะไรหรือเปล่านะคะ เป็นตัวละครที่แบบอัดอั้นตันใจละกันสำหรับหลิวซาง รับบทนี้โดยคุณเว่ยเจ๋อหมิงนะคะ ก็ฝีมือการแสดงก็คือรับรองรับประกันได้สำหรับคุณเว่ยเจ๋อหมิง แต่ว่าบทค่อนข้างอึดอัดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ